ครับพอดี พอดีผมเอ่อขอรถเข็นเข้ามา แต่นี้วันนี้เข้ามาเร็วจัง ภรรยาผมก็พอดีไปเอาของใส่กระเป๋า เดี๋ยวก็เราจะไป เขาจะเข็นไปเลยครับ ก็สะดวกกว่าที่จะเดินไปเพราะว่าขาผมก็ไม่ค่อยดี โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเข็นผมไป รถก็อยู่นี่แล้วครับรถ ตอนนี้ เออคนเข็นก็อยู่นี่ เดี๋ยวภรรยาผมอยู่ไหน เดี๋ยวเขาก็คงมาละเพราะว่า เขาเอาเขาเอาของไปใส่เติมเข้าไปให้มันเต็ม อืมอืม นี่ครับรถเข็นอยู่นี่เดี๋ยว ผมก็จะนั่ง ให้เขาเข็นวันนี้เป็นผู้หญิง ทุกทีเป็นผู้ชาย ก็ สนามบินไม่ค่อยมีคนเยอะ Tu me dis c'est bon ou pas?
Ouais, ouais, elle m'a dit à l'arrivée.
D'accord.
Je sais pas où elles sont.
On ne voit pas, hein? Peut-être il vient à côté.
Ça y est, Marina, là.
Ah, là, ça y est. Ça y est, ça y est.
Juste là. Elles vont passer le port.
เอ๊ะกับ กับ กระเป๋าสะพายอ่ะ กระเป๋าสะพายป้าป้า น้ามา โอ้ โอ้โอ้ ในกระเป๋า เอา
Allez-y, monsieur.
Merci.
C'est quoi ça, monsieur? C'est une caméra?
C'est c'est pour le yoga.
Ouais.
C'est
Yoga.
c'est เล่นไก
C'est faire sport là.
Non, mais parce que c'est interdit, hein, faut
Ah, ah.
อ่า d'accord ah d'accord
filmer. Faut... Vous n'avez pas le droit de filmer à notre insu, hein.
โอเคโอเค d'accord.